จะผืนฟ้าหรือผืนดินไม่ว่าที่ไหนก็ไม่ไกลเกินไปสำหรับการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่คนนี้
Preparation.
เธอคือความสมดุลของเทคโนโลยีอันล้ำหน้าและภูมิปัญญาดั้งเดิม
Speed. Precision.
จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากวิหค
These are essential when it comes to saving lives.
อสุนีบาต Thunderbird ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเราขอรบกวนทุกท่านให้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพราะนอกจากการสนับสนุนหลักผ่านการซื้อเกม Ubisoft แล้ว การกดติดตามช่องทางของเรานั้น ไม่ว่าจะบน YouTube Facebook หรือ Instagram คือการส่งเสียงอันมีค่าของท่านในฐานะเกมเมอร์ชาวไทยโดยตรง และสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงครับ Thunderbird หรือ Mina Sky เกิดและเติบโตในพื้นที่ที่เราหลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อ และระบุตำแหน่งบนแผนที่โลกไม่ได้ นั่นก็คือเขตนาโกดาทางตะวันตกของแคนาดา ซึ่งก็เป็นที่อยู่ดั้งเดิมของชาติพันธุ์นาโกดาที่ Thunderbird สืบเชื้อสายมานั่นเอง และคำว่านาโกดานั้นก็มีความหมายว่าเพื่อน หรือพันธมิตร ซึ่งก็เข้ากับบุคลิกและ gameplay ของ Thunderbird ที่ดูจะชอบช่วยเหลือคนทั้งมิตรและศัตรู ตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อย Thunderbird ได้รับการปลูกฝังจากคำสอนของแม่ที่ให้ความสำคัญกับชุมชนและคนรอบตัวอย่างมาก ส่วนพ่อของเธอก็ประเคนวิชาความรู้ด้านเครื่องยนต์กลไกให้ตั้งแต่ยังเล็ก เธอเข้าใจเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ได้ดี นานก่อนที่เธอจะได้เริ่มขับมันครั้งแรกเสียอีก ด้วยความเป็นเด็กที่มองหาประสบการณ์ใหม่ๆตลอดเวลา Thunderbird ก็สามารถเข้าฝึกในโครงการ Bold Eagle และอย่างที่หลายท่านน่าจะเดาได้ครับว่าเธอประสบความสำเร็จในการฝึกฝนทางการทหารอย่างยอดเยี่ยม และได้เข้ารับใช้กองทัพแคนาดาในฐานะนักบิน ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ที่เธอใช้ก็คือ Agusta Westland ซี เอช หนึ่งสี่เก้า Cormorant ที่เป็นเครื่องบินประจำการของกองทัพอากาศหลวงแคนาดานั่นเอง พูดได้ว่าตัวตนของ Thunderbird ก่อร่างสร้างตัวมาจากความรู้อันยอดเยี่ยมด้านเทคโนโลยี และภูมิปัญญาแห่งชุมชน วิถีทั้งสองทำให้ Thunderbird เสาะหาเครื่องมือล้ำสมัยเพื่อที่จะมาช่วยชีวิตและดูแลคนรอบข้างอย่างสุดความสามารถ แล้วเราก็ได้เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนพื้นเมือง มีความสามารถไม่แพ้ใคร รักษาตัวตนของชุมชนได้อย่างชัดเจน ตรงตามความถูกต้องทางการเมืองทุกประการ แล้วทำไม Thunderbird ถึงเข้ามาร่วมกับทีม Rainbow ได้ คำตอบนี้อยู่ในวิดีโอแอนิเมชันของเธอแล้วครับ นั่นก็คือวันหนึ่ง เธอขับฮอเข้าป่า แล้วไปเจอโนแมดที่กำลังบาดเจ็บจากการทำภารกิจ หลังจากปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ฮอเจ้ากรรมดันมาเสียซะได้ ทำให้เธอกับโนแมดต้องใช้เวลาทั้งคืนในป่าแห่งนั้น โนแมดถามถึงสัญลักษณ์บนแจ็คเก็ต Thunderbird ซึ่งก็ได้ความว่ามันเป็นแจ็คเก็ตที่เธอได้รับมาจากพ่อ สื่อถึงความรัก สติปัญญา และความกล้า แล้วในตอนนั้นเองเธอก็เจอหมีตัวหนึ่ง มันถามเธอว่ากลัวบ้างไหม เธอเลยบอกว่าไม่เท่าไหร่ แล้วก็ลั่นไกใส่มัน แต่เรื่องราวก็ดันมาตัดจบปาหมอนเอาซะดื้อๆให้คนเล่นไปคิดกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้น รู้เพียงแต่ว่าทั้งสองคนก็รอดชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัย นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้โนแมดเห็นถึงศักยภาพของเธอ และแนะนำ Thunderbird ให้ซิกรู้จัก ในการประเมินของซิกนั้นความสามารถด้านกลไกและนักบินเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วเขาคิดว่า Thunderbird จะเข้ากับ Frost ได้ดีด้วยจุดเด่นอย่างมากที่ Six มองเห็นคือ Thunderbird จะมองหาความสมดุลในทุกๆสิ่งเธอเปรียบเปรยว่าโลกและร่างกายมนุษย์ก็เหมือนเครื่องยนต์ที่เราต้องเข้าใจจุดประสงค์และวิธีการทำงานของมันเพื่อที่เราจะหาทางออกให้มันได้ ความรักครอบครัวและชุมชนเป็นหัวใจสำคัญของ Thunderbird ที่เหนือเสียยิ่งกว่าความสัมพันธ์ทางสายเลือดแม้เธอจะดูสุขุมตอนเจอกับอันตรายแต่เธอก็สามารถฉุนขาดได้ถ้าเธอเจอคนที่มีนิสัยไม่เคารพคนที่มีความแตกต่างจากตัวเอง อย่างไรก็ตาม Six เห็นดีด้วยที่จะมีนักบินกู้ภัยยอดฝีมือในทีมเรนโบว์ไว้สักคน โนแมดรายงานถึงซิกว่าเธอแนะนำ Thunderbird มาเข้าทีมด้วยเหตุผลหลายอย่างและโนแมดก็รู้สึกประทับใจ Thunderbird ตั้งแต่ทั้งสองได้พบกันครั้งแรก Thunderbird เคยพูดกับเธอว่าถ้าเธอทำบางอย่างพังเธอควรเรียนรู้ที่จะซ่อมมันถ้าเธอกลัวอะไรบางอย่างเธอควรพยายามทำความเข้าใจมันและถ้าเธอทำคนอื่นเจ็บเธอควรเรียนรู้ที่จะเยียวยาแผลพวกเขา แต่ไม่ใช่แค่เพราะความถูกชะตาเพียงอย่างเดียวที่โนแมดแนะนำ Thunderbird ให้มาร่วมทีมเรนโบว์แต่เธอเห็นแล้วว่า Thunderbird มีความแข็งแกร่งที่ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหนเธอก็จะเยือกเย็นตลอดเวลาและทุกความเสี่ยงก็อยู่ในการคำนวณของเธอหมดแล้ว สำหรับ codename Thunderbird ที่เธอได้รับก็มาจากตำนานของชนพื้นเมืองในอเมริกาเหนือที่สื่อความหมายถึงอำนาจเหนือธรรมชาติด้านพลังและความแข็งแกร่งนั่นเอง อุปกรณ์ประจำตัวของเธอ Kona Healing Station ก็เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาให้คนรักเพื่อนมนุษย์อย่าง Thunderbird จริงๆ โดยคนที่เป็นผู้ประเมินเครื่องมือชิ้นนี้ก็คือฟินก้านั่นเอง ซึ่งเธอก็กล่าวชมว่าอุปกรณ์นี้เหมือนกับมีเพื่อนคู่ใจเพิ่มในสนามรบ เพราะระบบเซ็นเซอร์ยิงรอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้มันแจกจ่ายยาสมานแผลให้ทุกคนที่คลานอย่างปางตายเข้าไปหาเครื่องยิง heal นี้ได้ เราไม่ต้องการนายแล้วด็อก แต่ช้าก่อน เพราะข้อเสียอย่างที่สุดคือ Kona Healing Station ไม่สามารถเลือกฝ่ายที่จะ heal ได้ มันจะ heal แม้กระทั่งศัตรู ถ้าพวกเขาฉวยจังหวะเข้าไปในรัศมีได้เหมาะเจาะทำให้จะวางมันสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เด็ดขาด ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ใครที่อยากชมแอนิเมชันแบบพากย์ไทย สามารถดูได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายครับ ถึงในคลิปจะเห็นแต่เฮลิคอปเตอร์ แต่ต้องมีคนอยากออกเรือแน่นอน แล้วมีใครที่ลองเจ้าหน้าที่หน้าใหม่คนนี้แล้ว มาแชร์ประสบการณ์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำคลิปวิดีโอเล่าเรื่องราวของเกม เจาะลึกตัวละครตัวไหนของเกม Ubisoft โปรดสนับสนุนเราผ่านการกดติดตามช่อง YouTube ให้ช่องของเราสามารถแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆให้คุณได้ทันใจ และหากใครมีเรื่องราวที่คุณอยากให้เราทำวิดีโอ สามารถบอกมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเรื่องนั้นมีเสียงเรียกร้องมากพอ เราจะทำคลิปนั้นออกมาให้ได้ชมกันแน่นอน รวมถึงอย่าลืมกดติดตาม Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อไม่พลาดข่าวสารของ Ubisoft แล้วรอรับชมคอนเทนต์ดีๆ ที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ